โอเคครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BJP รัวนะครับวันนี้มากับลูกพี่นะ เสียงราปลาปลาไหลนะปลาเหยื่อน
ก็หันมีดก็หนาวแล้ว
เอาไว้ได้ยากมั้งก่อนลงซ่อหาหูนะครับ
เบาเบา
ตอนนี้เราเบานะครับเบาเสียง เราเจออยู่หนึ่งรูนะ เดี๋ยวไปดูกัน รูอยู่ตรงไหนลูกพี่ อ๋อนี่นะ นี่นะ มันเอามันเอา
รอบเล็กรอบเล็ก
รอบแรกอยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวใส่อาหาร
ปั่นดีๆลวก
ปล่อยมันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะดึงเข้ามาหินนี่ อันนี้ต้องสวนเลยมั้ง
ไปไกลกะไกลกะ
มันมัน เอาขึ้นไปได้เนาะ
หินอย่า อือฮึ เนี่ยเลย เรียบร้อย
ตัวมา
มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้วครับเรียบร้อย
มาแล้วครับ
มาแล้ว
ใจเย็นๆ
ใจเย็นๆ
เออ
โอ้ คายป่ะ อุ้ยมันบอกเข้านี่มันคายนี่
มันโอมเนี่ยมันลุกนี่นะเอาเยี่ยมมา เป็นมัน
เดี๋ยวไปเอาเหยื่อมาอีกนะเพื่อนๆมันอมไม่กินนะเพื่อนๆโอ้ ไปเอามาเลยเป็นถุง
ไปเนี่ย
ไปเอามาเลยเป็นถุงเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวของ
ไปจีมันนะ
อืมมันเป็นก้อนหินนะเพื่อนๆ โอ้นึกว่า <laughs> นึกว่าติดแล้วนะมันอมนะครับ <laughs> มันอมเราปล่อยลึกไม่ได้นะเพื่อนๆมันอมไว้นะมันเป็นก้อนหินนะครับเราปล่อยไปมัน เข้าก้อนหินนี้ตายครับตัวเขาแขนเนี่ยเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันต่อไป มามาต่อตอนนี้เป็นนี่นะเพื่อน
ปลา
ปลานิลสดๆนะครับเพิ่งตกได้เมื่อกี้เดี๋ยวลองดูปลานิลมันจะเอาไหม หอมไม่บอกคาว
อืม มาไป สวน
เอาเอาลองพอกัน
ปล่อยเนาะ
ปล่อยก็สวนเลยก่อนเลยเอา นี่กินด้วยนะยอดลงไปกระตุกนะ หันหัวมันก็หา
ใน
เอาขึ้นมา
ในปุ่ม ลาบละว่า มาอยู่มาอยู่ มาอยู่
ดูดดู ดูละ
เนี่ยกำลังมาครับ
สวนมาแล้วเหรอ สวนเนาะ
ได้
ได้อะ
ไล่ขนาดอะ
เฮ้ย
หายนะมันโอมมันไปจะโดนอะเหยื่ออยู่อย่างเก่าอ่ะเก่งอ่ะ
เก่งเงาเฮียอะไรวะ
ไล่เหรอ
เฮ้ย เอาไหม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 
เดี๋ยวเดี๋ยวสวนอย่างเดียวน่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งซาด มันไม่อยู่ขนาดจกไปแล้วหรอยังอยู่อยู่ไหมเอ้ย
เออแน่นอน
หล่อหัวมันขึ้นมาหรอมันอยู่ได้หัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ก็ทุบเออไม่ครบไม่ครบ
โดดเลย
เงี้ยหัวน้อยเดียว
ลวก
มาเล่นเล่น
ได้ได้ได้ลึกมาข้างๆ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวต้องจับร่อน เส้นเลย
เออไม่ได้ไม่ได้เอาไว้กับปลายคอ
เดี๋ยว
เปลี่ยนสูตรใหม่อะ
ร่อนเลยตัวอะไร
หัวไปเล่ไปเล่เลยนะโอ้โหยังรออยู่ฮะ
ปล่อยมันไปถึงได้นะ
มันรอมันรออยู่ข้างหน้า
เออบอก เม็ดของเราไม่อยากบ้านอ่ะ
มีมี รออยู่
มาอย่างยอดมาเร็วมาเร็ว โดนมาโดนครบข้าง มันครบอีกเหรอ
ตัวแม่งโคตรใหญ่เลย นี่อะไรเอามา ตัวนี้ต้องมันต้องตายเนาะ
กำเนี่ยกำเนี่ย ตายเลยสวกสวก มามาไปละ
มาอยู่เดี๋ยวก่อน
มาอยู่มาอยู่มาอยู่ ได้ลุก ลุกเหมาะ
ถึง
มันคล้ายนะ
ปล่อยมันนะนี่จะสุดสายนะเพื่อนๆ ปล่อยมันสุดสายนะ
มันหายตัวมัน ตัวอมอ่ะ
อืมอ๋อมันน่ะมันเอาหางเลี้ยวมันอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ไว้มันลืมเนาะ
อืม เร็วเร็ว เร็วเร็ว
โอ้โอ้โอ้หางมันอยู่เนี่ยหางหางหางมันอยู่เนี่ย บตีนะ
ขายอ่ะดอก นี่เหมือนเก่าหมดเหรอ
โอ้มันขึ้นมานี่แล้วหางมันลอยเลยอ่ะ มันมาเจ้าลงดินเนี่ยมันเอาไปบุญน่ะ ตั้งนอกอ่ะ โอเคเพื่อนในที่สุดนะเนี่ย วายวาย วายนี่ไงเพื่อน มีหูไหม ตัวอย่างใหญ่เลยนะ โอ้โหนี่ไง โผล่หัวขึ้นมาโผล่หัวขึ้นมา โดนแล้วนะครับ เออลูกพี่ <laughs> เปิ้นปฏิบัติหน้าที่อยู่ ไม่ไหวนะ ไหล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 
ถ้าห้าขีดนี่ยอดเนาะ
น่าจะได้อยู่ จำโชว์แล้วลูกพี่
ฝึกซ้ายได้จะไหนกัน ฝึกตัว
แล้วเบาต่อ
พอแล้วกัน
นายแฮมเกมไม่หมด ว้าฮ่าฮ่าฮ่าแน่นอนครับตัวนี้
อีกอ่ะ
โอ้ยหูออกหรือยัง
ยัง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 
ยังโอเคนะครับเพื่อน เรียบร้อย ตัวนี้ อาหารเย็นนี้นะครับ
กับข้าวกับข้าว